ยินดีต้อนรับสู่ชาแนลเด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้นตอนที่16แมงป่องคริสตันหานเซินถอดชุดเกราะสีทองของเขาแล้วกลับไปที่สตีนอาร์เมอร์แต่เมื่อเขาเข้าไปในเมืองเขาก็เจอกับคนรู้จักเซิลเหินห้าวแปลกใจที่เห็นหาเนเซิลหานห้าวนายรู้จักไอโรคจิตนี่ด้วยหรอเพื่อนของหานห้าวถามด้วยความแปลกใจไม่ฉันคงจําคนผิดไปกันเถอะ หานห้าวหยุดชั่วครู่และเดินผ่านหานเซิรนไปโดยไม่พูดอะไรหานห้าวไม่คิดว่าหานเซิรนจะอยู่เมืองเดียวกับเขาและยิ่งไม่คิดด้วยว่าเขาคือหนุ่มโรคจิตที่ใครๆต่างเรียกตั้งแต่ว่านอที่เขาไปแทงก้นสินสเสวียนถ้าใครรู้ว่าเขาเป็นลูกพี่ลูกน้ององกับหานเซิรนหลักก็มันคงไม่ใช่เรื่องดีแน่หานเซิรนเองก็ไม่ได้เปิดเผยเรื่องที่หานห้าวทำเป็นไม่รู้จักเนื่องจากเขาเข้าใจหานห้าวดีว่าทำไมถึงทำเป็นไม่รู้จักเขา ด้วยเงิน2ล้านที่เพิ่งได้มาหารเสิ้นเทเลพอร์ตออกจากกอแซงชัวรี่และรีบกลับไปปรึกษาลุงซานเกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆทันทีเพื่อไม่ให้ถูกญาติเอาเปรียบอีกจากนั้นหารเสินก็กลับไปที่บ้านด้วยท่าทางผ่อนคลายทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อเขามีเงินมากขึ้น หานเย็ยนก็จะสามารถเข้าโรงเรียนเอกชนดีๆได้เขาอยากจะให้น้องของเขาได้เรียนในที่ที่ดีกว่าเขาในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงบางแห่งจะมีการสอนศิลปะการต่อสู้ไฮเปอร์จีโนขั้นพื้นฐานแต่การจะเข้าไปเรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงได้ครอบครัวต้องมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งดังนั้นหานเซินจะต้องวิวัฒนาการเพื่อให้ได้รับฉายาซะก่อนนั่นมันเรื่องง่ายๆแม้แต่ฉายาที่ได้จากการวิวัฒนาการด้วยจีโนพอยเลือดศักดิ์สิทธิ์ก็ยังได้ท่าผมต้องการหานเซินมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า พี่อยู่นี่หรอหานเย็ยนในชุดนอนยื่นหน้าเข้ามาในห้องและมองเห็นหานเซิรนกำลังนั่งอยู่บนเตียงเธอเดินเข้ามาพร้อมกับถือตุ๊กตาหมีในมือเด็กดื้อทำไมยังไม่นอนอีกหานเซิรนบีบจมูกของเธอหเหย,ยนอยากฟังนิทานนานมากแล้วที่หนูไม่ได้ฟังนิทานจากพี่หนูคิดถึงพี่มากเลยตั้งแต่พี่ไปหานเยียนมองหานเซิรนด้วยด้วยใบหน้าสศกเศร้าหานเซินถอนหายใจตั้งแต่เขาเรียนจบและเข้าไปในก๊อตแซงโชอรี่เขาแทบไม่มีเวลาให้น้องเลย ซึ่งทำให้เขารู้สึกผิดก็ได้ได้เดียวพี่จะเล่านิทานให้ฟงังหานเสืนอุ้มหานเหยียนมานั่งบนตักและเปิดหนังสือนิทานอ่านให้เธอฟงังการละครั้งหนึ่ง หลังจากที่หานเซนกลับมาที่เกาะแซงชัวรี่เขาตัดสินใจว่าจะไปล่ามอนสเตอร์ระดับโบราณและจับมันกลับมาเพื่อใช้คริสตัลสีดำทำให้มันกลายเป็นระดับกลายพันธุ์อีกครั้งซึ่งตามที่หานเซินคาดการณ์มันจะต้องใช้เวลาในการกลายเป็นมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ภายในหนึ่งเดือนแต่เขาก็สงสัยว่ามันต้องใช้เวลานาน,านเท่าไหร่ถึงจะกลายเป็นมอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ซึ่งเป็นอะไรที่เขาใฝ่ฝันถึงมันจะง่ายกว่าถ้าเขาไปล่ามอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์แต่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่่จะะะลลลาามออออนสสเเเเตรรร์์ดดดับับืืกกกิิธหยป เห็นตัวอย่างที่ดีเขาไม่มีทางที่จะฆ่ามันได้เลยถ้าเกิดมันไม่ได้บาดเจ็บหนักจากฝีมือของเซินเทียนจือจังหวะที่หานเสินออกจากห้องเขาถูกใครบางคนดึงตัวไปหานเสิ้นหันไปและเห็นหานห้าวที่ดึงเขาไปในที่รับตาคนหลังจากแน่ใจแล้วว่าไม่มีคนอยู่ใกล้ๆหานห้าวพูดว่านายมาอยู่ที่นี่ได้หลายเดือนแล้วแทนที่จะวิวัฒนาการแต่กลับไปก่อเรื่องแย่ๆและถูกคนหมายหัวเอาไว้ฉันไม่ได้ตั้งใจหานเสินพูดฉันไม่สนว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงนายก่อเรื่องเอาไว้ นายก็จัดการเองฉันไม่ต้องการให้ในายพูดว่าฉันเป็นลูกพี่น้องนายที่นี่และไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าฉันรู้จักกับนายฉันเพิ่งจะได้เริ่มต้นที่นี่และกําลังมีอนาคตที่สดใสฉันจะไม่ทําลายอนาคตตัวเองเหมือนที่นายทำหานห้าวพูดขณะมองที่หานเซิร์นแน่นอนฉันไม่คิดจะพูดมันอยู่แล้วเขารู้ว่าหานห้าวดูถูกเขาตั้งแต่เขาเข้าโรงเรียนรัฐบาลและไม่มีทางที่หานห้าวจะช่วยเหลือเขาในสถานการณ์เช่นนี้ตกลงกันแล้วนะอย่าทาเหมือนว่ารู้จักฉันที่นี่ หานห้าพูดย้ำอีกครั้งและรีบจากไปก่อนที่จะมีใครมาเห็นหานเสื้นออกจากสตีนอาร์เมอร์และมุ่งหน้าไปยังภูเขาเขาไม่คิดจะไปล่าอสูรฟันทองแดงอีกต่อไปเนื่องจากเขากินเนื้อขาองค์มันมากพอแล้วจนมันไม่น่าจะเพิ่มจีโนพอยต์ของเขาได้อีกต่อไปเขาเลงที่จะไปล่าม,มอนสเตอร์ระดับโบราณตัวอื่นที่เขาจะสามารถกินเนื้อมันเพื่อเพิ่มจีโนพอยต์ได้และจับมันกลับไปเพื่อให้มันวิวัฒนาการหานเสื้นเลือกสถานที่ที่เรียกว่าถ้ำบาราตรัม ในการล่าครั้งนี้มันคือถ้ำที่ทอดยาวอยู่ในภูเขาที่ที่มีมอนสเตอร์ระดับโบราณแมงป่องคริสตันอาศัยอยู่มันเป็นสถานที่ที่มืดและแคบแม้จะมีแสงจากอาวุธช่วยแต่มันก็ยังยากที่จะเห็นตัวของแมงป่องคริสตันที่ซ่อนอยู่ถ้าโดนมันต่อยเข้าล่าก็เพียงแค่3าถึงหนาทีสำหรับคนที่มีจีโนพอยต์โบราณ100ก็จะถูกพิษจนตายดังนั้นจะมีคนน้อยมากที่จะเลือกมาล่าแมงป่องคริสตันแต่ด้วยชุดเกราะทองเลือดศักดิ์สิทธิ์มันจะทำให้เขาไม่เสี่ยงอะไรมาก ที่เขาเลือกแมงป่องคริสตันเพราะว่ามันง่ายที่จะซ่อนตัวจากสายตาผู้คนและแมงป่องคริสตันมันมีขนาดเล็กเพียงกำปั้นมันง่ายที่เขาจะจับมันกลับไปและยิ่งกว่านั้นถ้าเขาบังเอิญได้วิญญาณอสูรของมันมันจะเหมือนลาบก้อนโตว,วิญญาณอสูรของแมงป่องคริสตันเป็นประเภทอาวุธมีดอับยาพิษทีท่คมมากราคาของมันสูงเกือบเท่าวิญญาณอสูรของมอนสเตอร์กลายพันธุ์เลยทีเดียว ที่ปากถ้ำหานเซินมองดูรอบๆเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีใครเห็นเขาเรียกวิญญาณอสูรดวงทมินเลือดศักดิ์สิทธิ์ออกมาสวมใส่และเดินเข้าไปในถ้ำบาราตรำแสงไฟจากอุปกรณ์สมัยใหม่ไม่สามารถนำมาใช้ได้ที่นี่หานเซินนนำมาเพียงแค่คบเพลิงซึ่งทำให้เขาเห็นบริเวณรอบๆตัวเพียงแค่เจ็ดฟุตเท่านั้นและด้วยแร่มไมก้าที่อยู่ภายในถ้ำทำให้แสงสะท้อนกลับมายิ่งทำให้เขายากที่จะเห็นแมงป่องที่ซ่อนตัวอยู่เครง ฮานเซินรู้สึกว่ามีบางอย่างมาโดนขาของเขาเขามองลงไปเห็นแมงป่องตัวสีฟ้าขนาดเท่าฝ่ามือกำลังต่อยเขาด้วยหางของมันตอนที่17การ,รเผชิญหน้าที่ไม่คาดคิดโชคดีที่เท้าของเขาห่อหุ้มด้วยชุดเกราะหางของแมงป่องไม่สามารถทําอะไรเขาได้ฮานเซินเหยียบแมงป่องคริสตันและขยี้มันแมงป่องคริสตันระดับโบราณถูกฆ่าไม่ได้รับวิญญ,ญาณอสูรเมื่อกินแมงป่องคริสตันคุณมีโอกาสได้รับศูนถึงสิจีโนพอยต์โบราณ หานเซินเก็บซากแมงป่องที่ตายใส่กระเป๋าที่เตรียมไว้และเดินไปในถ้ำต่อด้วยพลังป้องกันของปลดทองด้วงทมินเลือดศักดิ์สิทธิ์ทำให้หานเซินเดินข้ามแมงป่องที่เขาเห็นไปตามทางได้อย่างสบายโดยที่แมงป่องคริสตันไม่สามารถลดทำอันตรายอะไรเขาได้หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงในกระเป๋าของเขาก็มีแมงป่องเกือบหนึ่งร้อยตัวแล้วหานเซิ้นเดินทำเพลงไปตลอดทางระหว่างล่าแมงป่องดอน ทันใดนั้นในระหว่างที่เขากำลังสนุกสนานเขาได้ยินเสียงคนเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งของเขาเขามองตามเสียงนั้นไปด้วยความช็อกในถ้ามีผู้หญิงนั่งพิงก้อนหินอยู่และมองมาที่เขาอย่างประหลาดใจสินสเสวียนหานเสิ้ออุทานออกมาเขาไม่คาดคิดเลยว่าจะเจอผู้หญิงคนนี้ที่นี่หานเสื้นหันหลังกลับและเตรียมจะวิ่งหนีตั้งแต่ที่เขาแทงเธอจากข้างหลังทุกครั้งที่เขาเห็นเธออีกมันเหมือนเป็นฝันร้ายสำหรับเขาอย่าเพิ่งไป ฉันไม่สนว่าระหว่างนายกับเซินเทียนจื่อจะมีความแค้นต่อกันต่อให้ตอนนี้ฉันต้องการจะหาเรื่องนายแต่ฉันคงทำไม่ได้หานเซ้นหยุดและหันกลับไปมองที่สินสเสวียนข้อเท้าของเธอบวมออกมาและช้ำมากมันเห็นได้ชัดว่าเธอถูกเพิ่งจะถูกแมงป่องคริสตันต่อยเข้า มันทําให้หานเส้นฉุกค,คิดขึ้นมาได้ทันทีว่าซินสเสวียนต้องมีของล้ําค่าอยู่มากมายเนื่องจากเธออยู่ในสตีนอาร์เมอร์มาเป็นปีๆและตั้งใจที่จะวิวัฒนาการด้วยจีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์เธอจะต้องมีวิญญ,ญาณอสูรระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์และระดับกลายพันธุ์อยู่หลายชิ้นแน่ตอนนี้เธอได้รับบาดเจ็บค่อนข้างหนักแต่ว่าเธอมีจีโนพอยเยอะมากทําให้พิษของแมงป่องคงไม่สามารถฆ่าเธอได้แต่ความสามารถในการต่อสู้ของเธอจะต้องลดลงไปมากแน่อย่างน้อยเธอจะต้องขยับไม่ได้ ถึงแม้ผมจะเป็นคนแทงเธอจากข้างหลังแต่เธอก็เอาคืนผมมากเกินไปตอนนี้ผมสามารถแบล็กเม์เธอได้ถึงเวลาเอาคืนเธอแล้วที่ทำให้ผมทุกทรมานมาหลายเดือนหานเซิร์นคิดและมองค้อนไปที่สินสเสวียนราวกับว่าสินสเสวียนรู้ว่าหานเซิร์นคิดอะไรอยู่เธอเรียกวิญญาณอสูรออกมาและเปลี่ยนมันเป็นมีดสีม่วงนายรู้จักมีดเล่มนี้ไหมสินสเสวียนถามขณะยิ้ม ไม่หานเส้นสังเกตเห็นแสงที่เปล่งประกายออกจากมีดเล่มนั้นแต่เธอคงไม่ได้เรียกมันออกมาเพราะความสวยงามอย่างเดียวแน่มันจะต้องเป็นวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์ขึ้นไปแน่และมีความเป็นได้สูงที่จะเป็นระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์มีดเล่มนี้คือวิญญาณอสูรของผีเสื้อพิษมันถูกเคลือบไปด้วยพิษร้ายแรงคิดเอาเองว่าชุดเกราะนั่นจะป้องกันมีดนี้ได้หรือเปล่าซินสเสวียนยังคงยิ้มเธอไม่สามารถมองเห็นหานเส้นได้ชัดเจนเพราะว่าชุดเกราะของเขาส่องแสงบดบังการมองเห็นของเธอ เธอกังวลเกินไปแล้วพวกเราเพิ่งพบกันเป็นครั้งแรกและไม่เคยมีความแค้นต่อกันถ้ามันผมจะต้องทำร้ายเธอหานเซินไม่อยากเสี่ยงเขาไม่มั่นใจว่าชุดเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์จะสามารถป้องกันมันได้นอกจากนั้นจริงๆพวกเขาก็ไม่ใช่ศัตรูกันศัตรูจริงๆของเขาคือเซินเทียนจือซินเสวียนยิ้มและเก็บวิญญ,ญาณอสูรกลับไปฉันขยับไปไหนไม่ได้ถ้านายพาฉันออกไปจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยฉันจะจ่ายให้อย่างงาม ทำไมเธอถึงมาที่นี่คนเดียวหานเซิ้นถามด้วยความสงสยัยสินสเสวียนเข้ามาไกลถึงขนาดนี้แต่กับไม่มีล่องลอยของการต่อสู้กับแมงป่องระหว่างทางเลยจริงๆฉันต้องการมาล่าแมงป่องคริสตันระดับกลายพันธุ์แต่ดูเหมือนว่ามันจะฉลาดกว่าที่คิดเอาไว้มันรอโอกาสตอนที่ทุกของฉันดับลงและเริ่มจู่โจมพร้อมกับแมงป่องระดับโบราณตัวอื่นๆฉันก็เลยโดนมันต่อยเข้าสินสเสวียนมองไปที่หานเซิ้นและพูดต่อ ฉันได้ยินม,มาจากซูเสี่ยวเฉียวว่านายจะทำงานเพื่อเงินท้านายพาฉันออกไปจากที่นี่ได้ฉันยินดีจะจ่ายให้ในายอย่างงามเธอถูกพิษของแมงป่องระดับกลายพันธุ์หานเซิ่นมองที่สินสเสวียนด้วยความช็อกถ้ามันเป็นแค่แมงป่องระดับโบราณธรรมดาฉันคงไม่ต้องให้ในายช่วย หานเซื้น,นิ่งเงียบไปชั่วขณะตอนนี้เขารู้แล้วว่าเธอใช้ทูบเพื่อไล่แมงป่องตัวอื่นออกไปก่อนจะเข้ามาและเธอคิดว่าเขาใช้วิธีเดียวกับเธอเพื่อเขามาข้างในถ้าหากเธอรู้ว่าหานเซื้ฆ่าแมงป่องจนหมดแล้วเดินเข้ามาเธอคงไม่ขอให้เขาช่วยแน่แมงป่องคริสตันระดับกลายพันธ์ุอยู่ไหนมันถูกฆ่าไปแล้วหรอหานเสิ้นถามฉันฆ่ามันไปแล้วแต่โชคร้ายที่ไม่ได้วิญญ,ญาณอสูร ตอนนี้มันกองเป็นซากอยู่กับฝูงแมงป่องตัวอื่นๆถ้าไม่มีทูบไล่มแมลงหลักก็คงไม่มีใครเข้าไปเก็บมันมาได้แน่หานเซิรนทําตาแคบลงและมองที่สินสเสวียนผมสามารถไปเอามันมาให้เธอได้พร้อมกับพาเธอออกไปแต่ผมไม่ต้องการเงินผมต้องการวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์เป็นการตอบแทนนั่นมันไม่มากไปหน่อยหรอสินสเสวียนจ้องไปที่หานเซิน สำหรับคนอย่างซินเสวียนแค่วิญญ,ญาณอสูรระดับกลายพันธุ์คงไม่มากเกินไปอย่าบอกผมนะว่าวิญญ,ญาณอสูรกลายพันธุ์มันมีค่ามากกว่าชีวิตของเธอหานเซิรนพูดเขารู้ดีว่าเขาอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบกว่าที่จะต่อรองนายเป็นเหมือนกับที่ซูเสี่ยวเฉียวพูดไว้ไม่มีผิดที่สนเพียงแค่เรื่องเงินก็ได้ฉันยอมตกลงถ้านายพาฉันออกไปอย่างปลอดภัยฉันจะให้วิญญ,ญาณอสูรระดับกลายพันธุ์โอเคเธอตกลงแล้วนะหานเซิรนเดินลึกเขาไปในถ้ำตอนที่18มอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ นายกำลังทำอะไรสินสเสวียนขมวดคิ้วผมจะไปเอาซากแมงป่องระดับกลายพันธุ์ที่เธอฆ่ามาให้ไงหานเซิรนเดินลึกเข้าไปในถ้ำแต่มันมีแมงป่องตัวอื่นๆอยู่เยอะเลยนะนายไม่ต้องการใช้ทูบไล่มันหรอสินสเสวียนมองไปที่หานเซินด้วยใบหน้างงงวยลูกผู้ชายเขาไม่ต้องการของพันุ์นั้นหรอกหานเซินเดินกลับมาพร้อมกับแมงป่องตัวสีน้ำเงินขนาดใหญ่กว่าหนึ่งฟุตสินสเสวียนถอนหายใจ นายหลอกฉันใช่ไหมอย่าบอกนะว่านายฆ่าแมงป่องตัวอื่นไปหมดแล้วฉลาดดีนี่หานเส้นเทซากแมงป่องจํานวนมากออกมาจากกระเป๋าของเขาถึงแม้เธอจะสงสัยแบบนั้นแต่เธอไม่คิดว่าหานเส้นจะเทแมงป่องมากขนาดนี้ลงมาทําให้เธอรู้สึกช็อกมาก หานเส้นใส่ซากแมงป่องระดับกลายพันธุ์บางส่วนลงไปในกระเป๋าก่อนที่เขาจะใส่แมงป่องระดับโบราณตามลงไปมีบางตัวที่ไม่สามารถใส่เข้าไปได้เพราะกระเป๋าเต็มเขาไม่อยากปล่อยให้มันเสียไปเปล่าเปล่าเ,าเขาจึงกินมันเข้าไปแมงป่องคริสตันระดับโบราณถูกกินคุณได้รับสี่จีโนพอย์โบราณฉันยังไม่เคยเห็นใครกินมันแบบสดสดเหมือนนายมาก่อนซินสเสวียนไม่คิดว่าคนที่ใส่ชุดเกราะอลังการแบบนี้จะมากินแมงป่องด้วยสภาพนี้ โอเคเราไปกันได้แล้วหานเสร์นลงย่องตัวลงข้างๆสินสเสวียนเพื่อให้เธอขึ้นมาบนหลังของเขาตอนนี้มันไม่มีแมงป่องแล้วไม่ใช่หรือฉันจะเดินไปเองสินสเสวียนพูดเธอสัญญาว่าจะให้วิญญาณอสูรกับผมแล้วเธอจะไม่ให้ผมบริการให้คุ้มหน่อยหรอเธอเจ็บขาอยู่ไม่ใช่หรอหานเสร้นพูด เธอกัดริมฝีปากแล้วยอมขึ้นมาบนหลังของหานเซินด้วยการที่เขาใส่ชุดเกราะอ,อยู่ทําให้เขาไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับร่างของเธอที่พิงอยู่บนหลังเขาเดินออกมาอย่างช้าๆและถือกระเป๋าที่ใส่แมงป่องด้วยมือข้างหนึ่งเธอหนักแค่ประมาณ1 0 0่อปอนด์เท่านั้นนั่นแทบจะทําให้หานเซินไม่รู้สึกหนักอะไรสําหรับหานเซินที่มีจีโนพอยต์จนวนมากเขาเดินออกมาจากถ้าอย่างสบายๆเธอจะไปที่ไหนละ่ะหานเซินถามกลับไปที่เมืองซินเสวียนพูด หานเซินไม่พูดอะไรอีกเลยเขาพาเธอเดินตรงไปยังสตีนอาเมอร์หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเขาก็วางเธอลงตรงนี้ไม่ไกลจากเมืองเท่าไหร่และมีผู้คนผ่านไปมาตลอดรออยู่ที่นี่ให้คนผ่านมาแล้วขอให้เขาพากลับเข้าเมืองไปหานเซินยื่นมือไปหาซินสเสวียนตอนนี้ขอวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์ที่ตกลงกันไว้ฉันเคยฝากซูเสี่ยวเฉียวไปถามในตกลงนายจะขายเกียร์กับวิญญาณอสูรระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ให้ฉันไหม ซูเสี่ยวเฉียวรีบถามก่อนที่จะไม่มีโอกาสพร้อมกับเรียกวิญญาณอสูรที่มีลักษณะเหมือนแมวสีดำออกมาแล้วส่งให้หานเซิ้นเธอจะจ่ายเท่าไหรส่สำหรับขวานสีทองหานเซินถาม 2. อล้านนั่นมันเกียร์ของมอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์เลยนะสองล้านเธอยังซื้อวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์ไม่ได้ด้วยซ้ำหานเซิรนขมวดคิ้วเกียร์นั่นมันดูสุดยอดมากก็จริง แต่มันไม่สามารถเอาออกไปจากก้อแซงชัวรี่ได้เหมือนกับวิญญาณอสูรนั่นทําให้ราคาของมันไม่ได้สูงเหมือนกับวิญญาณอสูรแต่ถ้านายยอมขายวิญญาณอสูรนักฆ่ากระหายเลือดฉันยินดีจ่าย20ล้านสินสเสวียนพยายามอธิบายวิญญาณอสูรระดับกลายพันธ์อีกดวงบวกกับเงินอีกสองล้านหารเส้นต่อรลองวิญญาณอสูรระดับกลายพันธ์ฉันคงยอมให้ไม่ได้ฉันจะให้ในายห้าล้านละกัน ซินสเสวียนไม่ยอมเสียวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์อีกดวงงั้นเนื้อของมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์สอ,องตัวบวกกับสองล้านหานเซินยังคงพยายามนายกำลังของมากเกินไปฉันให้นายได้แค่หกล้านถ้าไม่ขายก็เลิกคุยสินสเสวียนพูดตกลงเตรียมเงินไวใ้ให้พร้อมเดียวผมจะติดต่อผ่านซูเสี่ยวเฉียวเองว่าเราจะนัดพบกันที่ไหนหานเซินพูดและสะพายกระเป๋าเตรียมจะไปนายจะไม่คิดดูใหม่หรอเรื่องขายวิญญาณอสูรนักฆ่ากระหายเลือด ถ้า2ี่สิบล้านยังไม่พอนายลองบอกมาว่าต้องการเท่าไหร่สินสเสวียนพูดไม่มีทางหานเซิ่นเดินจากไปสินสเสวียนมองดูเขาเดินจากไปและคิดเกราะของเขาแข็งแกร่งกว่าหางของแมงป่องคริสตันมันจะต้องเป็นเกราะระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์แน่เขาเป็นใครกันแน่ทำไมเขาดูไม่เหมือนพวกนักสู้หรือยอดฝีมือหานเซิ่นเดินกลับมาที่เมืองด้วยสภาพปกติของเขาพร้อมกับสะพายกระเป๋ามาด้วย ตอนนี้ไม่มีใครเฝ้าประตูเมืองอีกต่อไปเนื่องจากพวกเขาหาดอนกันมาพักใหญ่แล้วแต่ก็ยังไม่เจอพวกเขาจึงถอดใจหานเส้นบังเอิญเดินมาเจอหานห้าวและเพื่อนๆของเขาอีกครั้งอ้าวสวัสดีหนุ่มโรคจิตกระเป๋าของนายเต็มเลยนี้จับมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ได้กี่ตัวละห่าห้ากลุ่มเด็กหนุ่มหัวเราะยะเขาหนึ่งหานเส้นตอบแบบใจเย็นห้าฮ่านายกำลังเล่นมุกอยู่ใช่ไหมหน้าอย่างนายแม้แต่มอนสเตอร์ระดับโบราณมีปัญญาล่าหรอ กระเป๋านี่มันจะต้องมีด้วงทมินใส่อยู่เต็มแน่พวกเขาหัวเราะไม่มีใครเชื่อว่าหานเซินจะล่ามอนสเตอร์ระดับกลายพันได้หานห้าวท่าทางในแปลกๆนะอย่าบอกนะว่านายรู้จักกับไอ้หมอนี่ถ้าเป็นแบบนั้นนายสวยแน่ชายหนุ่มคนหนึ่งจับไปที่ไหล่ของหานห้าวไม่มีทางฉันไม่ได้รู้จักกับไอ้โรคจิตนี่ หานห้ามมองหานเซิรนด้วยท่าทางรังเกยียจหานเซินไม่สนใจพวรกรเขาและเดินสะพายกระเป๋ากลับไปที่ห้องของเขาเขาเก็บเนื้อแมงป่องคริสตันระดับกลายพันธุ์เอาไว้เพื่อขายให้ซูเสี่ยวเฉียวถึงแม้ว่าเขาจะสามารถใช้คริสตันสีดำเพื่อให้เขาวิวัฒนาการด้วยจีโนพอยต์ระดับกลายพันธุ์ก็ยังได้แต่เขายังอยากที่จะวิวัฒนาการด้วยจีโนพอยต์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์มากกว่าสนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้นตอนที่19ผู้มีชื่อเสียงและผู้มีเกียรติ ตอนกลางดึกหลังจากที่หานเซิรนนำกระเป๋าที่ใส่แมงป่องคริสตันไปเก็บไว้ที่ห้องเขานำกระดาษโน้ตไปวางไว้หน้าห้องของซูเสี่ยวเฉียวก่อนจะเคาะประตูสองถึงสามครั้งแล้ววิ่งไปซ่อนตัวเพื่อดูให้แน่ใจว่าซูเสี่ยวเฉียวเอาโน้ตเข้าไปในห้องมันเป็นข้อตกลงที่ยอดเยี่ยมหานเซินได้หกล้านที่สินสเสวียนสัญญาไว้และได้มาอีกแปดแสนจากการขายแมงป่องระดับกลายพันธุ์ให้ซูเสี่ยวเฉียวเขาเดินกลับไปที่ห้องพร้อมกับเงินก้อนโตอย่างมีความสุขแม้แต่ตอนที่พ่อเขายังอยู่เขาก็ยังไม่เคยได้เห็นเงินมากขนนนนาาดีี้มก่อนในชวิต ฮันเซินออกจากกอแซงชัวรี่พร้อมกับเงินก้อนโตเนื่องจากสิ่งที่เขาต้องการทําในตอนนี้คือการแบ่งปันความสุขของเขาให้แม่กับน้องสาวความทุกข์ยากของพวกเขามันจะได้จบสิ้นลงเสียทีสองล้านที่เขาได้มาก่อนหน้านี้เขาได้นํามันไปใช้เพื่อแก้ปัญหาเรื่องมรดกกับญาติิและตอนนี้ในที่สุดเขาก็ได้เงิน6ล้านที่สามารถนํามาใช้จริงๆได้เสียทีถึงแม้ว่าเงินก้อนนี้ยังไม่มากพอที่จะทําให้ครอบครัวของเขามีชีวิตที่หรูหราแต่สําหรับฮันเซินแล้วนี่เป็นเงินที่มากที่สุดที่เขาเคยเห็นในชีวิตแม่เหยียน ผมมีอะไรจะมาโชว์ให้ดูละ่ะหานเซิร์นพาพวกเขาขึ้นไปบนห้องแล้วเทเงินออกมากองบนที่นอนเซิร์นลูกไปเอาเงินมากขนาดนี้มาจากไหนหลัวสซูหลานทั้งรู้สึกกลัวและประหลาดใจเธอกลัวว่าลูกของเธอจะไปทําเรื่องที่ไม่ดีหรือไปทําเรื่องที่เสี่ยงอันตรายเพื่อให้ได้เงินมาผมแค่โชคดีที่ข้ามมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์แล้วได้วิญ,ญญาณอสูรเลยเอามันไปขายหานเซินไม่กล้าที่จะบอกความจริงทั้งหมดเพราะกลัวว่าแม่ของเขาจะกังวล หลัวงซูหลานพูดด้วยท่าทางเศร้าๆออกมาเซอร์ลูกไม่ควรขายมันมันจะสามารถช่วยลูกได้มากแม่กับเหยียนก็ยังอยู่กันสุขสบายดีแม่อยากกังวลผมจะต้องมีโอกาสแบบนี้อีกแน่ผมกินเนื้อมันไปและได้จีโนพอยด์ Point ระดับกลายพันธ์มาในอนาคตมันจะทำให้ผมล่ามอนสเตอร์ได้ง่ายขึ้นมากและทุกอย่างจะต้องดีขึ้นเหยยนใกล้จะต้องเข้าโรงเรียนแล้ว ผมจะไม่ให้น้องต้องเข้าโรงเรียนรัฐบาลเหมือนกับผมแน่หานเซินพูดหลัวซู่หลานมองดูลูกๆของเธอแล้วก็น้ำตาไหลออกมาทั้งหมดเป็นความผิดของแม่เองแม่ไม่ได้ดูแลพวกลูกให้ดีพอแม่เป็นผู้หญิงที่ดีแล้วแม่เป็นคนที่เลี้ยงดูพวกเรามาให้ผมได้ทำอะไรเพื่อแม่บ้างเขาอุ้มหานเหยียนขึ้นมาเหยยนวันนี้อยากกินอะไรละ่ะพวกเราไปกินข้าวนอกบ้านกันดีไหม หานเยียนยิ้มออกมาหนูอยากกินไอศครีมซัฟฟายแน่นอนวันนี้เราไปกินไอศครีมซัฟฟายกันหานเสิ้นบีบจมูกของหานเยียนไอศครีมซัฟเฟอร์มันแพงเกินไปพวกเราควรเก็บเงินไว้ซื้อเนื้อหรือของจำเป็นอย่างอื่นแค่ครั้งเดียวนะแม่หานเสิ้นจับมือของหลัวซูหลานและพาพวกเขาออกจากบ้านไปอย่าบอกใครว่าลูกข้ามอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ได้หรือขายวิญญ,ญาณอสูรไป แม่ไม่อยากให้มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นหลัวซูหลานเป็นห่วงลูกของเธอตั้งแต่สามีของเธอตายไปเธอก็วิตกกังวลแทบจะทุกอย่างไม่ต้องเป็นห่วงผมจะไม่พูดอะไรแม่เก็บเงินพวกนี้ไว้แล้วก็ตัดสินใจได้เลยว่าจะเอาทำอะไรหารเรนเซิ้ออุ้มหานเหยียนออกจากบ้านไปพร้อมกับหลัวซูหลานไอศกรีมสไปเป็นของที่มีชื่อเสียงไปทั่วทั้งกาแล็กซีและมันก็แพงมาก แม้แต่อันที่ถูกที่สุดก็มีราคาหลักหมื่นพวกเด็กข้างๆบ้านต่างก็ได้กินไอศครีมสฟายหานเซินเองก็เคยมีโอกาสได้ลองตอนเขาเด็กๆแต่ว่าหานเหยียนยังไม่เคยมีโอกาสได้กินเลยสักครั้งเมื่อพวกเขามาถึงร้านไม่มีที่นั่งว่างและมีคนต่อแถวยาวเหยียดไปชั้นบนกันเถอะก่อนที่หานเซินจะเข้ามาในร้านเขาเห็นที่นั่งชั้นสองว่างเขาคิดว่าควรจะให้แม่กับน้องขึ้นไปนั่งรอก่อนแล้วเขาจะมาต่อแถวเองขณะที่บันไดเขาถูกพนักงานหยุดเอาไว้ ขอโทษด้วยครับพวกคุณไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้พนักงานพูดทำไมข้างบนไม่ได้มีที่ว่างหรือฮานเซิรนขมวดคิ้วพนักงานพูดอย่างดูถูกและชี้นิ้วไปที่กำแพงคุณควรจะอ่านกฎก่อนถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยมากินที่นี้มาก่อนฮานเซิรนมองไปที่กำแพงมันเขียนว่าสำหรับผู้มีชื่อเสียงและผู้มีเกียรติเท่านั้นฮานเซิรนก็เข้าใจว่าชั้นสองมีไว้สำหรับผู้ที่ได้รับฉายาเท่านั้นคนธรรมดาไม่มีโอกาสขึ้นไปได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมชั้นสองถึงว่างกว่าชั้นแรกมาก พวกเราไม่ต้องนั่งก็ได้แม่กับเหยียนจะรออยู่แถวนี้เซิ้์ลูกไปซื้อไอศครีมมาหลัวซสุหลานจะพูดแน่นอนผมไปเองหานเสิ้นยิ้มและเดินไปต่อท้ายแถวหานเสิ้นทำเหมือนไม่สนใจแยแสะอะไรแต่จริงๆแล้วเขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในตอนนี้ฉายาผู้มีชื่อเสียงหรือผู้มีเกียรติเท่านั้นมันจะอะไรหนักหนาผมจะต้องเอามันมาให้ได้และพนักงานพวกนั้นจะไม่มีทางมาขวางเราได้อีกหลังจากที่หานเสิ้นซื้อไอศครีมได้แล้ว ก็ยังคงไม่มีที่ว่างพวกเขาจึงต้องเดินกินไประหว่างทางกลับบ้านก่อนจะกลับหานเส้นหันไปดูบนกำแพงอีกครั้งสำหรับผู้มีชื่อเสียงและผู้มีเกียรติเท่านั้นตอนที่20เธอ เช้าวันถัดมหารเส้นขึ้นรถไฟฟ้าไปสถานีเทเลทบนรถมีผู้โดยสารจำนวนมากที่มีจุดหมายปลายทางเดียวกับอเขาคนส่วนมากไม่มีเงินพอจะซื้ออุปกรณ์เทเลพอต่อแบบส่วนตัวได้พวกเขาจึงต้องไปใช้ที่สถานีเทเลพออสอสาธารณะดูเหมือนว่าวันนี้คนขับจะอารมณ์ไม่ค่อยดีขณะที่หารเส้นใจลอยคิดเกี่ยวกับเรื่องที่จะทำอะไรในก็แซงโชรี่รถ ไฟฟ้าสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงทําให้ผู้โดยสารที่ยืนอยู่ล้มลงไปด้านข้างเนื่องจากหานเส้นกําลังใจลอยทําให้ตัวเขาล้มไปข้างหน้าหลายก้าวเขาพยายามจะทรงตัวและหาอะไรจับแต่เขารู้สึกแปลกๆเพราะว่าสอยิ่งที่เขาจับอยู่มันนุ่มๆจากนั้นเขาพบว่าเขาบังเอิญไปจับโดนหน้าอกของผู้หญิงในชุดเครื่องแบบทหารเข้าไอบาเนนิผู้หญิงคนหนึ่งหันมามองและฟันศอกใส่เขาอย่างแรงถ้าหานเส้นโดนเข้าละก็คงได้นอนหยอดน้ำข้าวต้มแนหานเส้นยกแขนขึ้นมาบางทันที เขารู้สึกได้ถึงความรุนแรงที่มาปะทะกับแขนของเขาทําให้ตัวเขากระเด็นถอยหลังไปผู้หญิงคนนั้นหันมามองด้วยสายตาอาฆาตไปที่หานเซินทันทีที่เธอเห็นหานเซินเธอก็อุทานออกมาทันทีนายมันไอโรคจิตหนี่สินสเสวียนเธอยังไม่ทันพูดจบหานเซินตะโกนออกมาเสียก่อนเขาต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าผู้หญิงในชุดเครื่องแบบทหารก็คือคนที่เริ่มเรียกเขาว่าไอโรคจิตคนแรก หานเซินไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าซินสเสวียนจะอยู่บนดาวดวงเดียวกับเขาซึ่งก็คือดาวรูก้าและดูเหมือนว่าเธอจะถูกเกณฑ์เข้าเป็นทหารด้วยแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสําหรับดาวที่เขาอยู่เพราะมันมีกฎหมายกําหนดไว้ว่าประชาชนที่มีอายุ20ปีจะต้องไปทํางานให้กองทัพ5ปีเมื่อหานเซินอายุถึง20ก็ต้องถูกเกณฑ์เข้ากองทัพเช่นเดียวกันซินสเสวียนจําหานเซินได้แต่เธอไม่ได้ทําอะไรเขาต่อเธอมองมาที่หานเซินด้วยสายตายเย็นชาหานเซินหัวเราะอย่างขมขื่นในใจ เธออาจจะคิดว่าที่ผมทำแบบนี้เพราะตั้งใจตอนที่ผมไปแทงก้นเธอก็ทีหนึ่งแล้วถ้าผมเป็นเธอก็คงไม่เชื่อว่าผมไม่ได้ตั้งใจเช่นกันกาแล็กซี่นี้มันแสนจะกว้างใหญ่แล้วทำไมเธอจะต้องบังเอิญมาอยู่บนดาวดวงนี้ด้วยนะแล้วแถมยังบังเอิญมาเจอกันที่สถานีอีกตั้งหากหานเส้นถอนหายใจในการลักซี่มีกฎหมายที่เข้มงวดมากการทำร้ายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บจะได้รับโทษหนักสินสเสียนไม่ต้องการจะหาเรื่องใส่ตัว ดังนั้นเธอแค่มองค้อนไปที่หานเซินหลังจากถึงสถานีหานเซิรนรีบลงจากรถไฟฟ้าเขารู้ว่าสินสเสวียนกำลังตามเขาอยู่นายมันไม่น่าให้อภัยฉันคิดว่าครั้งก่อนมันอาจจะแค่อุบัติเหตุแต่ครั้งนี้นายยังทำแบบเดิมนายมันน่ารังเกียจโรคจิตขนานแท้สินสเสวียนพูดขณะมองไปที่หานเซิรนเธอก็เห็นนี่ว่ารถไฟมันสั่นสะเทือนกระทันหันมีคนมาชนผมจากด้านหลัง ทำให้ผมเสียการทรงตัวทั้งหมดมันแค่อุบัติเหตุหานเซิรนพยายามอธิบายถ้านายเป็นฉันจะเชื่อไหมสินสเสวียนพูดอย่างใจเย็นแล้วเธอจะให้ผมทำยังไงหานเซิรนถามสินสเสวียนเพราะไม่ว่าจะอธิบายยังไงเธอก็คงไม่เชื่อแน่นายมันไรยังอายไม่เคยสํานึกผิดในสิ่งที่ทําลงไปมันจะต้องเป็นสันดานแย่ๆของนายนายคิดว่าฉันแค่ส่งนายให้ตำรวจและลงบันทึกประจำวันนิดหน่อยแล้วมันจะจบงั้นหรอ มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกที่นี่ฉันอาจจะทำอะไรนไม่ได้แต่ถ้าที่กอแซงชัวรี่มันไม่เหมือนกันฉันจะคอยในที่นั่นสินสเสวียนพูดและหันหลังเดินไปที่สถานีเทเลพอร์ตหันเซินรู้สึกคับข้องใจแต่เขาไม่รู้จะทำยังไงเขาทำใจและเดินเข้าไปในสถานีหัวหน้าสถานีสินอรุณสวัสดิ์ค่ะ ซินสเสวียนเพิ่งจะเดินตรงเขาไปยังสถานีเทเลพอร์ตและทหารที่ดูแลสถานีทำความเคารพเธอหานเสิ้นยืนอ้าปากค้างเขาไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองสถานีเทเลพอร์ตขึ้นตรงกับกองทัพและในแต่ละสถานีจะมีทหารคอยดูแลเขาได้ยินว่าหัวหน้าสถานีคนเก่าถูกย้ายออกไปและมีคนใหม่มาแทนแต่เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะเป็นซินสเสวียนหานเสืนรู้สึกว่าชีวิตของเขาต้องพบกับความยากลำบากขึ้นมาก เพราะว่าหัวหน้าสถานีจะสามารถรู้ได้ว่าเขาเข้าออกจากก็เซงชัวริตอนไหนหรือถูกเทเลพอร์ตไปลงที่ไหนเธอสามารถตรวจสอบได้หมดถึงแม้ว่าจะมีสถานีอื่นให้ใช้ได้ก็ตามดาวรูก้าแห่งนี้มีเพียงแค่3สถานีแต่อีกสองสถานีก็อยู่ไกลเกินไปหานเส้นรีบเข้าไปในก็แซงชัวรี่ให้เร็วที่สุดโดยใช้โอกาสตอนที่ซินเสวียนเดินขึ้นไปที่ออฟฟิศในสถานีเพื่อไม่ให้โอกาสซินเสวียนมีเวลาเข้าไปดักรอหลังเขามาในกอกแซงชัวรี่โชคของผมมันหมดไปแล้วหรือไงนะ ผมอาจจะใช้มันหมดไปตั้งแต่ตอนที่ได้คริสตันนั่นมาหานเซินรู้สึกหดหู่ในระยะไม่ไกลมากหานเซินเห็นเซินเทียนจื้อกับหลวเทียนหลังกำลังยืนคุยอะไรกันบางอย่างหานเซินไม่อยากจะเสี่ยงเข้าไปฟังว่าพวกเขาคุยอะไรกันเขารีบหันหลังและเดินไปทางตรงข้ามแต่ใดทันนั้นหลวเทียนหลังก็ตะโกนเรียกเขาไอ้โรคจิตมานี่หน่อยถึงแม้ว่าเขาไม่อยากจะไปตามคำสั่งหานเซินหันหลังกลับไปมองหลวเทียนหลังฉันกำลังเรียกแกอยู่นะทำไมยังไม่มาอีกลูกพี่มีอะไรจะให้แกทำ หลัวเทียนหลังกวักมือเรียกหานเซิ่นขณะที่ยิ้มแบบประสงค์ร้ายผมคงช่วยอะไรไม่ได้หลอกผมอ่อนแอล่าได้แต่มอนสเตอร์ทั่วๆไปแม้แต่มอนสเตอร์ระดับโบราณผมยังล่าไม่ได้เลยหานเซิ่นรู้ดีว่าเหตุผลที่สองคนนี้เรียกเขาไปคงไม่ใช่เรื่องดีแน่หุบป,ปากสักที่อยากเจ็บตัวบอกให้มาก็มาแค่นั้นหลัวเทียนหลังมองไปที่หานเซิ่นสนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น